เอาละพอดีครับเต็มหม้อ
เบิ่งตาครับผมเบิ่งตาครับ
มึงตาครับตาบอลวะ
บ้านดีกว่าวะเนี่ยเนี่ย
อุ้ยอันนี้เลยทั้งกบทั้งปลาไหลบ่ อะไรนะ
กินอยู่ไหมเจ้าคิดว่าบาบุญมีกิน
อืมอร่อยครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวล้างห้องนี้นี่
ใครมาหันอ่ะ
ไม่มาหันนะครับย่างไปได้เลยย่างกลับ
เซเว่นเขาปิดแล้วมั้ง
เซเว่นเซเว่นเลิกขายแล้วกี่โมง
ไม่รู้
อ๋อผมเดินไปนี่ เดินลุยไปแล้วเมื่อกี้มันได้เดินได้อยู่
นี่คือพานแบงค์นะจ๊ะ มาพ่อกันจ้ะพี่น้อง
โคตรหนักนะ
นี่ผู้ใด
ทีมงาน
ทีมงานเขาเหรอ
ทีมงานเฮา
เงียนจ้า
ผู้ใดนะจ้าทีมงานผู้ใดพานติ๊กบอก
กับพันเบ
อุ้ยมือนี่พานติ๊กอ่ะ เขามากันหลายแต่เลยเฮ้ย
สิบพุ่นแล้ว
เบย ไปมานมาน
จ้า
อันนี้ไฟบักตา
ก่อนใส่พันตะอันนี้พันตะนะจ๊ะกำลังส่องไฟเพื่อพลัง ใจ พันตะ แม่เหรอครับเก็บภาพบรรยายสวยๆ
ฟ้ามีเตี่ยบ่เตี่ย
มา
ได้บ่เตี่ย ใส่เขียดมึง ได้จักตัว
ใครอะทอฟฟี่เหรอ
ทอฟฟี่
บู๊ยพันท็อปอ่ะกูว่าผู้ใดเล้งบักดนนึงโอ้ ตาก็พอดีเด้กลางคืน
พันท็อป
พานท็อปไปจ้าไปกันต่อ โอ้ยท่าสวยท่าดีท่าดี ลองถ่ายรูป ดูครับจับจับไปไป
ผมอัดฟิตไว้ไงมันแข็ง
เขียนเลยนะ
แต่ไม่มีไส้ไง แต่ก็จะใส่เหมือนเดิมเพราะว่าไม่มีเหยื่อ
เขียดผ่า
เขียด
เขียดผ่าของพันพัน
เนี่ยครับ ตอนแรกว่าจะเอามาหมกไงไม่มีเหยื่อ
เอ้ยเอามาหมกยี่เลีย
นี่ไงปลาเอามาพร้อมมาพร้อมกินอ่ะ
เนี่ยหมูอยู่เป็นหมักไปหาเด้อ เนี่ยหมู นี่ผมหมักอยู่
คืออะไรนี่คืออะไร
กับข้าวจ้า
กับข้าว
มาทุ่งกับข้าวจ้านี่ค่ะปลา
กับข้าว
มาต้มครับ
เวทนะพันเวทมาทีนี้
อะไรจ๊ะ
อะไรอยู่ในกระป๋อง
แมงสดิ้งจ้ะ
เอามาทำไมอ่ะ อันนี้พันติ๊ก อันนี้คืออะไร เหยื่อเหรอ
เยี่ยเยี่ย พัน พัน
ไม่ใช่ไม่ใช่พัน
พัน ไม่เรากินนี่บ่
ไม่ใช่พันหรอก
ฮะ
เอ้ยเอ้ยป๋าใส่เบ็ดฟอร์มไปแล้ว ใส่ไว้ข้างหลังอ่ะ
เอาไหนป๋าบอกป๋ายังไม่ใส่
ใส่ไว้ข้างหลังใส่ไว้ฝั่งนู้น
ไหน ไปโดมออกมาเบิ่งก่อนดู อันนี้หูอันนี้ตัวหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้น่าจะ เจ็ดขีดได้
จริงปะเนี่ย ป๊าดดูไหน อันนี้ปลาไหลยักษ์ปะเนี่ยป๊าดถูก อันนี้ปลาไหลนะคะ โด่งบอกว่าน่าจะเจ็ดขีด เหรอ โอ้โห
ไปอ่ะ
นี่ครับเงี้ยบางนั้นครับยัดเงี้ยอยู่ตอนนี้
Nó
ยัดไว้ทา
ไม่รู้จะเอาไงก่อนนะครับตอนนี้
มือนี้มันโมมีโมมีน้ำครับมือนี้สูตรไหมครับ
จะได้สู่กับใต้คอมเมนต์นะครับ
Họ họ รู้ใจกันอะ
ใส่เบ็ดยังไม่เสร็จเลยครับ
นี่ครับ
ยังไม่ได้อะไรเลยใส่เบ็ดสามสิบหลังยังไม่ไปไหนเลย
ได้เข้าไปอย่างไรนี่
จำนั่นตัวผมมีหมองใจ
ยังไง
เออก็เนี่ยตามเนี้ยก็ป๋าหาก็หาอย่างเงี้ย
โอ
ปลาตัวครับผมปลาตัวแรกครับผม
้ย อันนี้
ไปจะมาคิงแล้วฟรีไว้ละมือนี่
ปานท็อป
เบิ่งตาครับผมเบิ่งตาครับ
เบิ่งตาครับตาบอดบ่
โอ้ยปลาไหลไม่มีตัวนี้
ป๊าดคือภาคกันอัน
ปลาไหลมันมีหมดนั่นคือนั้นมีหมดเลย
ดีเยอะยังว่ามันอยู่ในดอนนี่
ปลาไหลขึ้นดอนหมด
ถ้าฟรีใส่ไปเลิกบ่หลอดนี่
นู่น
สุดเลยวะ
กาแฟใส่แต่ฝั่งข้างหน้าแต่แต่
ตัวไปใส่บางนั่นครับบัดนี้ ทีมงานในสายเวทซิ่งไปใส่บางนั่นนะครับ มาเมือดน้อยมือนี่บ่แม่นเมือดน้อยมือคักๆอ่ะ
ปลาเอ้ยพันพันน่ะใส่มังหันน่ะนะ
ใส่บางหันแหละครับย่างไปใส่แล้วก็ย่างกลับนี่แหละครับ
ปาดคือหมานแต่ว่า
เพราะมันสิหมานเนาะ
คนหมาน พาน พานดุ่งกับพานต้อม นะจ๊ะใส่บ้างรัน นะ อยากได้สูตรบ้างรันนะจ๊ะ ตามที่พันต้อมแจ้งเลย เม้นมาจ้ะ
สองสามไปครับผม ไปปากลั่นครับ
หนึ่งสองสามทายแล้วปะครับหนึ่งสองสาม
นี่นะครับไม้ครับการเบิ้งไม้ครับ ยาวมากครับตากล้องครับ
จอดไหมมาจอด
ครับนี่ครับ ปลาดวงคือมันโคกนะครับปลาดวงเอาไปดีกว่าปลาดวง ปลาเนี่ยปลา ปลาดวงปลาดวง
หาไม้ก่อนครับหาไม้ก่อน
นะครับ ไม้กับโคกอยู่นะครับจะไปใช้ยึดปกโคน นี่ครับไม้ครับผม นี่นะครับ นี่ครับแหวกออกกันนะครับเป็นหูครับผม แล้วก็เสียบใบนั่นเข้าไปครับ
ปองกับปอง หาปองกัน
นี่แหละครับ โอเค
จกตุ่มไฟไว้ก่อน ไปหัวไว้ไปหัวไว้ ยังบ่ตื่น
นี่นะครับ
มาเด้อมาเข่าเด้อมากินไง
โอ้ไม่ได้ เด็กที่นี่เลย
เราบ่ได้มาแล้ว
เราไม่ได้มา
เราไม่ได้มานะครับครับ
โอ้ย
จำจำเมื่อวาน
อืม หนึ่งบ้าง
บางได้ครับหาตามใหม่มาก่อน ที่จำไม่ได้
อันนี้คือเฮ็ดหมายไว้นะคะ
เตาหับ
เตาไงครับเตาไง
เตา เตา เห็นเตาปะครับ
ไงครับ
เตาไม่เห็นพอ
หมายสองแล้วครับผม ไปเลยครับ
หมายที่สอง
หมายสองครับผม
ไม้ปลา
นี่ครับพันดวงกำลังใจอยู่ครับ เบิ่งติดตามกันไปครับผมอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะครับผม
ซับซับซับสไครครับ
ครับ อีสานเบ็ดซิ่งครับผม ติดตามต่อไปครับมี อี พี ต่อไปเรื่อยครับขอบคุณติดตามหลายครับ
ทั้งสิถ่ายคลิปทั้งสิอยากหัวบัด
อย่างหัวได้แหละครับคนไทย
<laughs>
โอ้ตายเลย
พี่กันก็อยากหัวไหมล่ะ
อะไรครับเนี่ย
อะไรเนี่ย
เลย
ไปไปตัดดอกเด้อ เสียงกันนี่ครับ นี่ครับหมายสองครับโดยพันดวง
เดินเรียงกัน
ติดปลานะครับผม
ฮะ
ของพันพันครับผมติดปลาอะไรครับติดปลาครับผม
ติดไหม มาเลยครับ
ปลาช่อนใหญ่ครับผม
หยิบเลยครับ
นี่นะครับของผ่านพันนะครับเออ
ปลายัง
ปลาคอครับผม ปลาคอไงครับผม ตัวนี้ใส่สวยครับผม นี่ครับ ครับผมนี่นะครับปอกกับปอกครับ
ปอกบ่
งามอยู่ครับ
งามอยู่บ่ปอกดอก
สวยงามครับผม ไม่แม่นปลาจากของนะครับปลาเขาครับ เบิ้งให้เขาครับเบิ้งให้เขาซื้อครับ
ยาปลาเขา
โอ้ยบุตรครับเกียรติผมเกียรติครับเกียรติครับ
ผู้เขียนไปนำ
กุบเขียครับผม เมื่อไรครับเรียกผลครับ
คืออะไรอ่ะ
อะไร
โอ้แดงปลาคน
อ่า
นี่ครับ
นี่ยังอ่ะ
คอแม่งไม่
กระดิ่ง กระดิ่งกระดิ่งเหรอ
ปลาคอปลาคอ
แมงจิ้งหรีดเหรออะไร
ไปแล้วไปนะครับ จากรถสาม หมดครับไม่ได้
ลมเย็นดีนะ
เยอะเลยอะ
ไม้เขาเหลาไม้อ่อน แล้วเขา
เปลี่ยนใหม่ครับแต่ไม่ใส่ครับ
เขาเขาเอาไม้อะไรไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหมานแล้วอ่ะ
เนี่ยเขาเอาไม้เลี้ยง
ดูผลงานเนี่ย
เนี่ยเขาเอาไม้ไผ่เลี้ยงมาเหลา
มาอะไร
เดินเล่นข้างทางนะเนี่ย
เกี่ยวเอาแล้ว
เนี่ย เอาผมไม่ได้โม้หรอกนะผมก็เดินเล่นข้างทางเนี่ยเห็นไหม
อ้าว ก็เนี่ย ก็เนี่ยสองข้างทางที่ที่ตรงเนี้ยมันก็
เนี่ย
มีไหมปลาดุก
อะ
ปลาดุกอ่ะ
ปลาดุกก็ไอ้ดึกดึก
อันนี้ทำอะไร
ฝาฟันมาแล้วไม่ต่ำจากสองโล
ต้มปลาครับต้มปลา
ไหนน้ำอ่ะ
คั่วให้มันหอมก่อน
หยุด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 
อ๋อ ต้มปลาทำไมไม่เห็นน้ำเลย
เพราะว่าเนี่ยใส่ปลา
คั่วคั่วเครื่องให้มันทำเครื่องให้มันหอมก่อน
ต้องต้องที่เล็กอะฝาได้ตัวละโลครึ่งอะฝายังไม่ใส่เพราะไม่มีเหยื่อ
เหรอ อันนี้เป็นสูตรใช่ไหม
ผมใส่
ถ้าฝา
สูตรครับ
เหยื่อตับไก่ท็อฟฟี่ปลาเหยื่อผมร่อนหมดแล้ว
สูตรเด็ดเคล็ดลับ
ขาดแต่พริก
ฝาไม่มีเหยื่อมันจะใส่
มีไหมล่ะพริกอ่ะ
พริกไม่มีเจ๊
เอ้ามีพริกอยู่ในถุงมะละกออ่ะ
เออ เอาพริกมาด้วยพัน
แต่ว่ามีอยู่จากเม็ดว่ะ
ไม่เอา
ครับผม
เนี่ยผมหน้าบอกกอกอ่ะ
โดยน้องเพชรครับ พาดเพชรครับผมพาดเพชรครับ
เยี่ยมให้เบิดทุกอย่างนั่นแหละนี่
นี่ครับกับแก้มนี่มันกุยางครับบกกงบกกอกนี่ครับมันนี่
อันนี้อะไร
ฟ้าไทยครับไม่ใช่เทียบไทยฟ้าไทย
เราไม่ได้โปรโมทขายสินค้าเขานะครับ
ไปใส่แต่ตรงตรงตรงโค้ง
จะไปใส่เบ็ดอีกเหรอ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวต้องเดี๋ยว
พี่พี่ตั้มจะไปใส่เบ็ดอีกเหรอ
ครับ
ใส่เบ็ดใส่เบ็ดปลาไหลครับผม
เมื่อกี้ใส่บ้างรันมาแล้วก็ตรง
โอเคหลังจากใส่บ้างรันมาแล้ว
ครับผมใส่เบ็ดปลาไหลครับผม
โอเคครับ
ครับ
สุพรรณทำอะไร คืออะไรทำอะไร
กีหนังครับกับแก้ม
หนังอะไรอ่ะ
หนังวัวครับผม นะครับ
อาดีโดอาดีโดตีโตตันเรฮะ
ต้มปลาครับผม อ่าเอ้ยผมไม่รู้เรื่อง
อันนี้อันนี้สิบห้าดี
มาเด้อกินข้าว บ่แม่นข้าวปลาเด้
มัน
หาขวเอ้ย
ทั้งหมดมันสิบหลังเอามาสี่หลังแล้วมันเหลือหกหลังน่ะสังเกตดูอ่ะ
นี่แนวกินนะจ๊ะ
ผมก็ดูไปเรื่อยๆเลย
แค่ยังไม่ได้วางใส่
ไม่รู้อยู่ตรงไหนมั่ง
ใส่ใส่โต๊ะเฉยๆมันเลยดูไม่ละเอียด
โอ้โห
โอเค
เบ็ดปลาไหลอ่ะ ฝั่งครูไม่มีอ่ะมีแต่ฝั่งป่าหญ้าเอาด้านนี้
ไม่ไหวแล้ววะ
โอ้โห
ปูทองไปเลย
เอาไปดกปูไหน
เสีย ไม่ได้เอาแขกเลย
เอาอันนี้อันนี้เอาไป ปะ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 ไม่ต้องปูอย่างนี้หรอก
อันนี้เอาไปปลาเปียก
อันนี้เอาไว้ก่อน
ผ่านผ่านคือหมาแท้
เออจะพันไม่ให้มันนอนหรอก เพราะ
เจ้าที่ครับผมหอดแล้วไงเจ้าที่กันก่อนครับ
เพราะมันหมาพันเดี๋ยวมันก็พัน
โอเคครับผม
บอก บอกเจ้าที่เหรอ
บอกเจ้าที่ครับผม ไปครับ พอเจ้าที่กินเราก็กินตามเจ้าที่เลยครับ
ห้าป
ไข่หมูก็บ่ย่าง
ี
ไม่ถ้าป๋าไม่ได้ปลาป๋าขอปลาผมได้นะ
โอ้โห
หยอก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 
เรื่อง เรื่องป๋านี่
หยอกนะป๋านะ
เรื่องป๋านี่สบายแล้วสิบห้าปี
โอ้ต้มปลาใส่บักกอก
โอ้โห ตายแล้ว
ป้าดปลากูเลยก็ตัวใหญ่แท้
ไอไอสิบห้าปี
ไอ้สิบห้าปี
สิบห้า เนาะ original
โอ้ปวดล่างนี่ปวดล่างไปยัง
ปล่อยล่างแล้ว
เรียกพี่สิ
อย่าพี่สิ นำกันแล้ว
ไอ้ ไอ้ดิก
เพื่อกูว่า
ไอ้ดิก
รู้สึกสะใจอ่ะ
เบิดขึ้นกูว่าเดี๋ยวมึงเจอมีต้องมีเจอแผลขึ้น
อ่ะ สิบห้า
มันมีหูเนี่ย
แล้ว
ปี
ร่อง ร่องวะ
บักได้รับ
บางคนหยิบท่อนนี้ไปกินทั้งหมดเลยโอ้โห
ไม่รู้เลย
ไอ้คนน่ะนั่งมองก็มองมึงไม่นึกถึงตัวเลยเนาะ
เอ็งไม่ถ่ายพี่เลยอ่ะ
นะครับ ทีมงานอีสานเบ็ดซิ่งมื้อนี้ครับบ่มวนมันไหนแต่ว่าเฮ็ดแต่ว่ากุ๊บ <laughs> อย่าขิงกันหลายกับพ่อมันสิน้อย
เฮ้ย
ไม่ได้ขิงอย่างไรครับมาเต็ม
แล้วท่านฟ้า
เออแต่ว่าผู้ใดป่าหลายเนี่ยก็โอเคครับขอบคุณหลายๆแต่ว่าแบ่งหมูไม่ได้อื่นเสา
รถเลย จงปากคอหน่อยไว้อยู่
หัวหน้าโดง
แบ่งก็มาแบ่ง
ล่างเนี่ยล่างเนี่ยล่างเนี่ย
หัวหน้าตั้ม
เกียร์นะ
ครับวันไหนเอาหนึ่งเขาให้กินเอา
บอกแล้วไม่เชื่อป๋ากัน
ปลาสีไหล
ถุงถุงถุง
เอากินข้าวกินข้าว
กินเขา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 วะ
เนี่ย
กินเขาก็ครับแย่
เราเบิ้ลละกันต่อ
ฮะ
เราเบิ้ลละเรามาแล้วป่ะ เราซื้อไปตัว
เซเว่น
ตั้งแต่จานอ่ะ
ห้าทุ่มนะ
เซเว่นเขาปิดแล้วมั้ง
ไม่ได้ตั้งแต่จานพ่อมันจะถึงกัน
เซเว่นเซเว่นเลิกขายแล้วกี่โมง
ไอ้ติ๊ก
เที่ยงคืน
ไม่รู้
นี่ไหมต้มปลาไหมเออ
เว้นเลยขาย
เอาไว้โดนมันเข่าไหล
ได้ปะ
เอาซ้ำนี่พ่อ
โทษนะ
ว้า ว้า
โอ้
ว้า สามครับบางแรก ขอซะ ป่าขอมีครับพี่ตะป่าขาย บ้าแล้วครับ
อันนี้เป็นใช่ เป็นป่า
ปลาต้มนอนอยู่ครับ
เอ้ยอันนี้เป็นมุ้งป่า
ที่ห้างเราไปอยู่นี่
มุ้งป่า อ้าวตื่นยามเบ็ดนะจ๊ะ นี่จ้าบรรยากาศนะนอนกันข้างทาง
เอาผู้ต้มยำมิด ยำบางลั่น เก็บบางลั่นแล้ว
เอา นี่ใคร อันนี้ใคร
พี่สามตัวเลยบางแรก
อันนี้พันต้อมเหรอ
เออ
บาย
ปลาต้มนอนอยู่
ตื่นนะจ๊ะ ตื่นนะจ๊ะ
อืม
พานเพชรนะคะ พ่อครัวของเรา นู่นนะมีคนไปยามเบ็ดอยู่ตรงนู้นด้วยนะคะ เห็นแสงไหม อ่ะบรรยากาศดูตอนเช้า โอ้ย นจ้า เอาบ่มีอาการบ่ครับ ไม่มีอาการ
บ่มีว่ะ
เขายามเขายามก่อนหมู่เขานำก้นเขาก่อน
พยายามก่อน
ขึ้น
โอ้โห อันนี้เขาไม่เรียกป๊อกนะ
ตาป๊อกจ้ะ
เขาเรียกป๊อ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 ก
ปลาใหญ่อยู่ในหุ่นหุ่นปลาใหญ่
ป้าใหญ่ดูแล้วป้าใหญ่ดูแล้ว
ปลาพานเปิดนะครับ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ก็คุโร่อยู่นะ
ใส่ลูกครับ
อ๋อทำไมไม่มีอะไรมาใส่อย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยไม่
ใส่อยู่เมืองใดนี่ใส่ลูก
เอาเนี่ยเนี่ยพี่เอาปลามาให้เนี่ย
อันนี้เขาเรียกเออ
เนี่ย ปวดเอาเนี่ยเอาปลามาให้บ่เอาวันนี้แหม
ยิงความเว้ย
เขาเรียกปลาปลอกปอกปอกอะไรเนี่ย
ไอ้ลงปวดเห็นไหม
บัวมือบาด
มีขี้มบ่วะวันนี้มีขี้มบ่
ตายแล้วเป็นบ่
เขาเรียกปลา
เขาเรียกปลาเหรอเนี่ยเพื่อนพันท็อปบอกว่า
ทอดกรอบเจ๊
พันท็อปบอกว่าอันนี้เขาเรียกปลา
ผมเอามาให้พานท็อปมันเนี่ยพานท็อปไม่เอาเนี่ยปลา เนี่ยพอพอเอามาให้ก็ไม่เอา
ปล่อยไหนมันกิน
อันนี้เขาเอิ้นว่าลูกป่า
ไม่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 เอาหรอก เอามาให้ทอฟฟี่ทอฟฟี่ไม่เอาไงเลยปล่อยไง
ตายวะยอง
แล้วที่แล้วล่ะตอฟฟี่น่ะสองนิ้วบอกว่า
นี่มันตายมันคืนเอาอะไรหรอก
ยิงแท้ ปลาจะได้ปลาได้ เรื่อง
ม้วนอยู่บอกอย่างแกอย่างแก
กลางไม่เป็นหรือเปล่า
ก็เมา จับสลัดได้ก็นั่นเลยก็จะว่าแล้วก็ว่าเออก็ยังบอกมึงมึงไม่ได้กลาง นอนอย่างเดียวไม่กลางออก
แบงค์นอนเหรอ มาแล้วนั่งกินกันอยู่สองคนตายว่าวันนี้
หนักวะ
ว่า
ตอนนั้น มันตีเที่ยงคืนข่อยเห็น
มึงเอามาเสียไป
เห็นอยู่
นี่ห้อยมันเย็นนี่เนาะ
นี่นี่แหละข่อยใส่มันถอนแต่มันแต่ถึงขึ้นเนี่ยไม่เห็นมันเถื่ออยู่
เบ็ดมึงบ่
เมียนอยู่ ไม่เห็นอยู่ข่อยมาตอนเช้ายังเบิ่งนะ
เป็นยังไง อันนี้คือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เบ็ดเสีย
เบ็ดเสียจ้ะ อยู่ทุ่งอยู่ท่า
ข่อยถอนใส่มือเนี่ยมันอยู่
กลางค่ำกลางคืนเราก็โดนลักเบ็ดนะคะ
แต่มันตั้งแต่ที่สองตึงขึ้นเลยเด้
เออ ถอนไม่
เขาไม่เห็นมันทื่อนี่
มีรอยไหม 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 มีรอยไหม
มีรอยใส่อยู่แต่เบ็ดไม่เห็น
มีรอยคนลงไหม
ไม่มี
ไม่มีหลักฐาน
ไม่มีใครมาขโมยกับปลาตัวเล็กถอนคนเสียบไม่อยู่คนเมา
เดี๋ยวเสียงแต่ตอนเย็นหาย
มาครับอย่ามานั่งครับ หลังที่สอง หมาโมหมาโนเพิ่งกัน
หลังสองครับ
โอ้ยเป็นโล่งๆเนาะ เบิดหรอว่าปลาไหล บดินเลยครับสงสัยเบิดครับ บ่มีตัวครับ ไม่มีตัวครับหมดครับ
เพราะตรงนี้มันเคยมีตรงนี้ที่เราเคยได้สามไม่ใช่เหรอ
ได้สามครับหมดครับ
ปลาบ่อนไม่เป็น
ปากคอ
ไปหาใจแล้ว ปลาบ่อน
ตีเบ็ดกินเลย ตามเลย นี่เด้เบ็ดมัน นี่นี่นี่อยู่นี่
ปลาไหลปลาไหลปลาไหลสเปปลาไหล
โอ้ยคนเสียเบ็ดบ่อยู่
ว่าอยู่
โอ้ยขอบคุณนายเลย
ตัวใหญ่หอม
ตัวนี้พ่อหมู
จม จมว่าอันข้าเจ้าอัน
ผ่านครับครับผม
โอ้
ไม่เห็นว่ะ
ป่าถอนเบ็ดครับ
มัน มันเมาครับมันไม่รู้ว่าตามัน
เต็มเต็ม
ยังไงครับผม
มามามาใส่มาใส่อู้
ตายแล้วครับ
โอ้
เกือบไม่ได้
เบ็ดหมานเบ็ด
เกือบไม่ได้
โอ้
สะสะสะแตกสแตกครับผม
ต่ออยู่บนเครื่องครับเครื่องเกียบเครื่องเกียบ
เกือบไปเกือบไม่ได้จะแตกเดี๋ยวถ้าไปอ่ะ
ไม่เห็นเลย
เกียบบ่ได้สแตกครับ
เห็นว่าเจ้าเห็นมันสิไม่เห็นเลย
อ๋อไอโดงเห็นแล้วไอโดง
อุ้ยนี่ได้เบ็ด
ไอโดงนี่เลยอ๋อนี่เดี๋ยวบัตรเบ็ดมั่นเพิ่นว่ะ
เฮ้ยเนาะ
ผ่านครับ
บ่ยังครับบ่ถือสาคนเมาครับ
ได้แล้วหนึ่งแก้วครับผม
แต่เมื่อคืนล่ะว่าไม่ถึงไม่เห็นถือว่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนเหรอ
นี่พันหยา
แต่เมื่อคืนเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ยว่าซิโบซิเบว่าเขาเจ้า
โอ้ยเลยก็ไม่เห็นเนาะ
มาว่าเขาเจ้าร้อย
ครับแม่ล่ะ
ออกกล่องบ่มีการอีกแล้วเนาะ
ตรงคือวะนักตึงวะ ดินคุลุกคุลุกเจ้าบ่าได้ไหมนาง มีดินอยู่ครับมีดินอยู่ หลังนี้มีดินอยู่ครับมีตัวอยู่ครับ
อืมมาครับมีตัวครับผม
โอ้น่าจะตัวงามอยู่ครับดินแห้งครับ มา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 
แค่อยู่
มา นะครับมาชมกันครับนี่ หนักอยู่เลยครับตัวใหญ่เป็นตัวใหญ่อยู่ โอ้เหลืองอ้อยเลยคุณ
คือฟังดีครับ
ครับ เป็นง่างเลยบ่ โอ้หมดไงเลยครับ
สวยงาม
งามเลยครับงามเลย
สวยงามครับสวยงามครับผม
ดินหนาวๆเลยครับ
สวยงาม
ใส่สวยครับงามเลยครับ มาครับเข้าถุงครับก่อนสีลงน้ำ <laughs> เอา เล่นกันนี่ละ อัพโอเคครับ
สวยงาม
สวยงามครับ
หมดเลยบ่
ดับแล้ว
สาม
แอบได้ ผู้หันมาพอดี
เออ
อะไรครับเนี่ย
อะไรผมคนน้อย
ไอ้โมมี่เพื่อนเพื่อน
เอามาใส่บ่
เรียบร้อยครับบ้านลุง
หอมคักบัดนี้
หอมดีมีกลิ่นครับ
โอ้เหลือแต่ฟักปุ่นได้ป่ะนี่ ฟักปุ่นนะหาหกบ้างอ่ะมั้ง
ชูสองนิ้วด้วยเป็นไง ชูสองนิ้ว
สู้สู้สองนิ้ว
โอเค สู้สู้สู้
สู้สองนิ้วใส่แสงเหรอ
สู้แสงมากเฮ้ยยังชูอยู่นะ คือสิครบแปดครบหรือไปแปดคือว่าเบ็ดค่ะไอ้คือว่าอันแปดอัน
ฝังหันตัว
เอาไปให้ใครกินเพชรไปกันมั้ง
อืมกินกล้ากินวะ
กาแฟกาแฟ โอ้ยครับนี่ครับ
อะไร
อยู่ตรงนี้ครับผมปลาไหลครับผม
นี่วะเนาะให้ฟังตัว
ฟังครับบุกว่า
ไม่มีคนกินหรอมั้ง
กล้ากินบ่
กินหรือเปล่า
พอแกงฮะเนี่ย
ครับป๋า
ครับป๋า แต่ตัวไม่ค่อยโตเนาะครับ
เออค่อยตัว
อันนี้เขาเรียกอันนี้เขาเรียกเผือกเหรอ
ปลาไหลเผือก
อืม
ใช่
ไรเผือก
เผือกที่กินเหรอ
บัก บักตะก็ได้มันบักใหญ่แบบนี้แหละมันน่าไปกินเลยเด้
เออไปไปครับ
โอ้ สถานการณ์ไม่ค่อยดี ปลาดับแล้วจ้ะ ไปลูกไปไปประมาณ
ปลาไฟใหญ่
หาเจอตอนเช้า
ลูกคือเลี้ยว
ไปไปนะ ตรงนั้นเหรอที่มันเมื่อกี้เหรอ
เบ็ดยี่ห้าคันมันโถเอ้ยหามาคุย นี่เบ็ดยี่ห้าคันพี่เอ้ย ได้เลยได้ใส่ใส่จิ้งหรีดทั้งคืน
เห็นละ
ตักได้แล้วมันไม่หมดมันกินไม่หมด
เอออย่าพูดเยอะดิ อะไรวะเนี่ย ใส่เยอะผิดคิดผมเลยใส่เยอะผิดยังไงวะ
คั่วไหม
เออที่ขั้วอยู่เหนียว
พาตัวพา พาพาแล้ว
ไอ้ไอ้รถ
ตัวได้กับที่ไหนตัวได้กับที่คั่วไหม
ผมคอยมันนึงขั้วแล้ว
โอ้ก็ได้หลายแต่ว่า
แม่นี่
ดึงลงน้ำว่าเป็นประมาณนี้
ไปไปไปสเลย
ได้บ่
ไปจอดบนถนนแล้วค่อยหา
ตัวยัง
อ่า เอาดอก
ยึดไปดีๆนะจะติดทัดนี่
ไปกินตัวนี้หน่อยก่อนได้แล้วกินตัวนี้
ที่เราเอาไปทาด้วย
ไปยี่สิบเก้าไหมเสียหลังนึงเลย
ยี่สิบเก้าเสียหลังหนึ่งผมเสียสองหลังผมยังไม่คุยเลย
อยู่ไหนวะ